It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่แก้วกาแฟแก้วที่ 104 นะครับ กับผมบอลสุรัตน์ครับ อยากจะอัปเดตคุณผู้ฟังแบบนี้ครับว่าตอนนี้ A Cup of Culture Podcast เนี่ยนะครับ เราเพิ่มจำนวน EP ต่อสัปดาห์มากขึ้นนะครับ จากเดิมเรามี 2 EP ต่อ 1 สัปดาห์ ขยับมาอีก1ครับเป็น 3 นะครับ แล้วเราก็มี podcaster ท่านใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ จากเดิมเราจะมีผม จะมีคุณน้ำผึ้ง จะมีคุณยุ่งนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีน้องใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือคุณท็อปณัฐวุฒินะครับ แล้วก็จะมีคุณจิ๊บนิออนด้วยนะครับ ก็จะสลับกันมาครับ ที่จะมาชวนคุณผู้ฟังจิบกาแฟคุยกันแบบนี้ครับ ในเรื่องราวของวัฒนธรรมองค์กรครับผม และในช่วงนี้สิ่งที่เราคุยกันบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งที่เราโพสต์อยู่ในเพจของ A Cup of Culture ก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องการจัดการองค์กรยุคใหม่ พูดถึงเรื่องอาจารย์กันพอสมควรนะครับ นี่พอเราพูดแบบนี้เนี่ย พอมีเรื่องการจัดการองค์กรยุคใหม่ มันก็เลยมีคำถามว่า แล้วองค์ประกอบอื่นๆล่ะ มันจะมีผลไหมนะครับ พอรูปแบบขององค์กรเริ่มเปลี่ยนไป หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการประเมินผลงานนะครับ Performance Management นะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็มีหลายๆวิธีการใช่ไหมครับ วิธีการที่ให้โควต้าในแต่ละแผนกเป็นระฆังคว่ำหรือก็ใช้วิธีการแบบ force ranking นะครับ ก็คือเพราะว่าบางครั้งผู้จัดการก็ไม่กล้านะครับ ที่จะให้ประเมินก็ให้เท่ากันหมดเลยนะครับ วิธีการก็เลยเขาเรียกว่าต้องมาแก้เกมด้วยการให้มีการจัดลำดับว่าสมมติคุณมี 10 คนน่ะระดับ 1-10 เรียงกันยังไงนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่หลาย ๆ ที่ก็ใช้กันนะครับ ก็มีคำถามว่าในบริบทที่เปลี่ยนไปแบบนี้ในรูปแบบขององค์กรที่เปลี่ยนในรูปแบบของ speed ของการทำงานที่มันเปลี่ยนไป ในรูปแบบของ generation mix ซึ่งมันหลากหลายมากขึ้นแบบนี้เนี่ยวิธีการเดิมๆยังใช้ได้ผลอยู่ไหม มีคำถามในเรื่องของ performance management หลายเรื่องด้วยกันอยู่เลยครับ ไม่ว่าบางคนก็จะมองว่า performance management ในปัจจุบันเนี่ยมักจะมองย้อนไปในอดีต เพราะเราใช้หลักของ KPI ถูกไหมครับ ก็ดูว่าตามที่ได้ตั้งไว้เนี่ยตกลงได้บรรลุตามที่ตั้งหรือเปล่า นี่มันก็จะมีผลที่ตามมาเหมือนกันว่า พอผลงานในอดีตไม่ดี ก็ได้รับการประเมินไม่ดี พอรับการประเมินไม่ดี มันจะส่งผลในเชิงความรู้สึกหรือในเชิงของ performance ในอนาคต หรือ engagement ของพนักงานหรือเปล่าในอนาคตเขาอยากจะตั้งใจทำให้ดีก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาได้รับการประเมินไม่ดี มันก็เลยมีผลต่อเขาอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ หรือเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าการที่เราวัดผลปีละครั้งเนี่ย บางทีมันก็มีคำถามเหมือนกันว่ามันใช่วิธีการที่เหมาะสมไหม เพราะว่าด้วย dynamic ของธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ พอเราวัดผลกันปลายปีเนี่ยระหว่างปีนะอะไรอะไรมันอาจจะเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าปีละครั้งแบบนี้มันยังโอเคอยู่หรือเปล่า แล้วก็มีกระแสว่าเวลาวัดผลปีละครั้งโดยส่วนใหญ่ผู้จัดการก็มักจะดูผลงานที่อยู่ใกล้ๆช่วงประเมิน มากกว่าที่จะมองตามความเป็นจริงของทั้งปีมาประเมินนะครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงเรื่อง bias ต่างๆนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องยาก การประเมินมันเป็นงานของมนุษย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงเรื่อง bias เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ที่ชวนคุณผู้ฟังมาคุยเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องมุมมองที่มีต่อ การประเมินผลงาน Performance Management เนี่ยของ McLean and Company ครับเขาไปยกการศึกษาของ David Rock ครับ David Rock นี่เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะผู้นำนะครับ ที่อธิบายเรื่องภาวะผู้นำจากการทำงานของสมองนะครับ เขา สรุปแบบนี้ครับว่าการทำงานของสมองเนี่ยนะครับ มันจะส่งผล ถึงประสบการณ์เชิงสังคมนะครับ ที่มนุษย์มีเนี่ย 5ด้านด้วยกันครับนะครับเขาเป็นตัวย่อของว่า SCARF ครับที่แปลว่าผ้าพันคอนะฮะตัว S เนี่ยย่อมาจาก status นะครับ C ก็คือ certainty นะฮะ A autonomy R relatedness แล้วก็ F fairness นะครับ โดยทาง McLean and Company เนี่ยเขาก็เอาโมเดลของ David Rock เนี่ยมาอธิบายว่าทำไม performance management เนี่ยมันจึงไม่ work โดยเฉพาะในบริบทของปัจจุบันนี้ครับ เรามาดูทีละตัวเลยนะครับ ในเชิงของ status ก่อนเลยนะครับ ซึ่ง status เนี่ยมันก็จะเป็นสภาวะที่เราเนี่ยเอา position หรือตำแหน่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จริงๆ แล้วเงินไม่ใช่คำตอบซะทีเดียวนะครับ สมมติวันหนึ่งเราได้รับข่าวดีว่าเราได้เงินเดือนเพิ่ม 100%นะครับก็ดีใจมากแล้วถูกไหมฮะ แล้วเราก็ไป เทียบกับเพื่อนดูนะครับ แล้วก็มารู้ข่าวว่าเพื่อนๆเขาได้คนละ 200%บ้าง 300%บ้าง 100%ที่เราได้เพิ่มเนี่ยคือน้อยที่สุดในบริษัทละ คุณคิดว่าคนนั้นจะรู้สึกยังไงบ้างครับ เห็นไหมครับเพราะงั้นจริงๆแล้วตัวเงินไม่ได้เกี่ยวอย่างเดียว แต่ว่า status ในเชิงว่าจุดที่ฉันเป็นอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้น ในการให้ feedback นะครับหลายๆครั้งมันเป็นการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีต ชวนทำให้เราได้เอาสิ่งที่เป็นอยู่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเช่นเดียวกัน จากการวิจัยเขาพบว่าแรงจูงใจในการทำงานอาจจะ drop ลงมากกว่าที่จะเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคนในทีมด้วยครับ ในส่วนที่2เนี่ยนะครับที่ จะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ทางสังคมเนี่ยก็คือเรื่องของ certainty นะครับ ความมั่นคง ที่จะเกิดขึ้นนะฮะ เมื่อสมองเรารับรู้ว่ามันจะมีความไม่แน่นอน ช่วงที่กำลังรอตัว performance review ในแต่ละปีเนี่ยก็จะไม่แน่ใจลุ้นๆอยู่ว่าผลจะออกมายังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คนรู้สึกมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็จะเกิดความกังวล ทำให้โฟกัสต่างๆในงานก็จะลดลง แล้วก็เพราะว่าตัวเองไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลต่ออนาคตของตัวเองหรือเปล่างั้นในช่วงเวลาแบบนั้นก็อาจจะส่งผลถึงงานของคนคนนั้นได้ ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของ autonomy นะฮะตัว A นะครับ autonomy เนี่ยเป็นเรื่องของการที่มนุษย์เนี่ยมีความต้องการลึกๆครับที่จะมีอิสรภาพในการที่เป็นผู้เลือกเป็นผู้กำหนดสิ่งต่างๆของตนเองด้วยตัวเองนั้นการที่คนอื่นมายุ่มย่ามเข้ามากๆมาเจ้ากี้เจ้าการมา บอกว่าต้องไปทางซ้ายทางขวาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจริงๆแล้วมนุษย์ไม่ชอบนะครับแต่ว่าคนบางคนอาจจะ เขาเรียกว่า suppress สิ่งนั้นไว้หรือมีเรื่องอื่นๆมาปิดบังจนลืมความต้องการลึกๆตรงนี้ไปแล้วก็มีการประเมินผลงานต่างๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็มักจะขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้จัดการเป็นหลัก โอกาสที่จะมี ส่วนที่พนักงานจะมีส่วนร่วมเนี่ยบางครั้ง บางที่ก็เปิดโอกาสนะครับที่จะฟังมุมมองว่าคุณคิดว่ายังไงอะไรครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็คนที่ฟันธงก็คือผู้จัดการเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยได้ส่งเสริม autonomy เท่าไหร่ งั้นพอมนุษย์ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือก โดยเฉพาะนะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแน่นอน autonomy เป็นสิ่งที่เขา ชอบมากเขาชอบอิสรภาพเขาชอบที่เป็นผู้เลือกเอง มันก็ไม่ engage เขาไม่ทำให้เขารู้สึกเกิดแรงจูงใจในการทำงานเท่าที่ควร อันที่ 3 ก็คือตัว R relatedness นะครับในเรื่องของการที่เขาจะเชื่อมโยงหรือว่ามีความสัมพันธ์กับผู้อื่นอันนี้มันก็เป็นโดเมนหลักเหมือนกัน ในการที่สร้างประสบการณ์ ที่ดีในทางสังคม การทำ performance management เนี่ยมันจะส่งผลให้มองคนอื่นๆเป็นคนฝ่ายตรงข้ามกับเรามากกว่าที่จะมองว่าเป็นพวกเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้จัดการเองหรือแม้กระทั่งตัวผู้ร่วมงานถูกไหมครับเพราะว่ามันมีการจัดลำดับว่าใครเก่งกว่าใครงั้นพอเรามันมีการจัดลำดับเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมีคนได้มีคนเสียเมื่อมีคนได้เมื่อเขาได้ฉันจะเสียเห็นภาพไหมครับงั้นภาพของความเป็นทีมเวิร์กเนี่ยมันก็อาจจะถูกลดทอนได้ความสัมพันธ์ต่างๆในทีมก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายครับตัว F นะครับ fairness นะครับ มนุษย์ ทุกคนต้องการความยุติธรรมครับ สิ่งที่ต้องสามารถอธิบายได้และแน่นอนโดยทั่วๆไป การที่เราจะประเมินผลงานกันเนี่ยไม่มากก็น้อยมันก็ใช้ความเป็นมนุษย์ในการตัดสิน เขาก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ตัดสินเขาเนี่ยมี bias อะไรหรือเปล่าใช้เกณฑ์อะไรมาวัด นะครับเพราะบางครั้ง ใน ไกด์ไลน์ต่างๆที่มีให้กับผู้จัดการเนี่ยก็เขียนเป็นกรอบกว้างๆแล้วก็ทิ้งไว้เป็นวิจารณญาณนั่นเองนี่ไอ้คำว่าทิ้งไว้เป็นวิจารณญาณของ ผู้จัดการเนี่ยแหละครับเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาด้วยความยุติธรรมจริงๆนะฮะที่เราพูดถึงเรื่องของระบบ force ranking เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการประเมินผลงานหลายๆครั้งเราใช้วิธีการจัดเรียงลำดับแปลว่ามันถูกบังคับให้ต้องมีลำดับ พอมันถูกบังคับให้มีลำดับแม้ว่าสมมุตินะครับมีคน2คนเนี่ยเขามีทุกอย่างเท่ากันเป๊ะเลย แต่ด้วยระบบ force ranking เนี่ยมันเท่าไม่ได้มันเลยต้องไปหาจุดอ่อนของอีกคนหนึ่งเพื่อจะให้อีกคนหนึ่งเนี่ย มีลำดับที่สูงกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความไว้วางใจกันต่างๆมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับ เราในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมพวกนี้ครับ และนี่คือ Scarf Model ของ David Rock นะครับที่อธิบายถึง ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้ระบบ Performance Management ครับ แล้วเราจะแก้ไขยังไงดีเราควรจะใช้ระบบอะไรดี เพื่อให้มัน ตอบโจทย์แล้วก็ส่งเสริมให้องค์กรไปสู่เป้าหมาย ในสภาวะแวดล้อมปัจจุบันได้มากขึ้น ครั้งหน้าเราจะมีโอกาสได้มาคุยกันเรื่องนี้ครับและอย่าลืมนะครับไม่ว่าท่านจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากให้มันเป็นล่ะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.